ขอเป็นที่พักในเวลาเธอเหงาให้ฉันแบ่งเบายามที่เธอเศร้าใจ ให้เธอรู้ว่าเธอยังมีใคร อยู่ตรงนี้แหละ In the wind เพราะไม่กล้าพอที่จะบอกรักไม่ง่ายนักจะพูดความจริง แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อทุกสิ่ง ที่เธอนั้นเป็นมันทำให้รักแค่เธอ 'Cause you are my shooting star ส่องแสงงามลงมาให้ฉัน เธอคือคนพิเศษ เธอเป็นคนสำคัญ ที่เดินตามความฝันและทำมันด้วยหัวใจ เธอนั้นเป็นเหมือนดาวนำทาง ให้โลกฉันสว่างเกินใคร เธอส่องนำหัวใจ เปลี่ยนโลกทั้งใบ ให้จำเอาไว้ดาวในใจฉันคือเธอ Oh my shooting star โปรดมองเข้าไปที่ใจของฉัน มองผ่านภาพลวงที่ใครคิดกัน ฉันคือใคร ฉันคือใคร คนที่ไม่ใช่คนนั้นใต้ภาพสวยงามที่ใครวาดฝัน มีเพียงหัวใจที่มันบอบช้ำก็ฉันได้ไหม ก็ฉันเอาไว้โปรดมองที่หัวใจ Who am I ไม่เคยจะต้องการอยู่ในสายตา แค่ขอมองเธอข้างเดียวตรงนี้ก็พอ ขอเป็นที่พักในเวลาเธอเหงา ให้ฉันแบ่งเบายามที่เธอเศร้าใจ ให้เธอรู้ว่าเธอยังมีใคร อยู่ตรงนี้แหละ In the wind เพราะไม่กล้าพอที่จะบอกรัก ไม่ง่ายนักจะพูดความจริง แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อทุกสิ่ง ที่เธอนั้นเป็นมันทำให้รัก
ขอบคุณมากทุกคนที่ร้องตามจังหวะสุดท้ายรักแค่เธอเนี่ยยื่นไมค์ออกไปให้เลยนะเนี่ย